เศรษฐกิจ กราบเรียนท่านประธานและ ที่ประชุมครับ เศรษฐกิจของจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยเนื่องจากว่าท่านรองวันเพ็ญได้ไปคุยแล้วว่า ภาคเอกชน ไม่ต้องการทราบเรื่องของ อดีตเนี่ยเป็นเดือนพฤศจิกายนปัจจุบันก็ไม่อยากรู้อยากรู้อนาคต ที่เรารายงานมาเนี่ย ของเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเป็นตัวเลขจริงคือเกษตรลดลง พระพระการเออครับครับ ก็คือ ผมก็เลยดูมาเรื่อยๆจนถึงเดือนมกราคมนะครับพฤศจิกาธันวา มกราเกษตรก็ยังลดลงอยู่เพราะผลผลิตลดลง แต่แม้ว่าราคาเพิ่มขึ้นแต่เนื่องจากผลผลิตมันเป็นจำนวนน้อยรายได้ของเกษตรกร ลดลงเพราะ ต้นทุนด้วย ผลผลิตก็ลดลงด้วยนะครับภาคบริการแต่ ที่ผมจะมาเสริมถึงเรื่องอนาคตเนี่ย ผมดูมติครม.ในเดือนนี้ทั้งหมดนะครับเขาก็เอารายงานภาวะเศรษฐกิจ ของเดือนพฤศจิกายน มารายงานครม.เหมือนกัน นะครับ แต่ในการ พูดถึงเรื่องงบประมาณของปีหก หกเจ็ด หกแปด นะครับรัฐบาลคาดการณ์ การเจริญเติบโตของเศรษฐกิจ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะดูดูตัวเลขของรัฐบาลนะ คาดการณ์ทำไมถึงคาดการณ์ใหญ่เยอะกว่าชาวบ้านเพราะกระทรวงการคลัง ตอนนี้มีพ่อแม่คนเดียวกันแล้ว นายกเป็นพ่อ รัฐมนตรีคลังเป็นแม่เหมือนพ่อแม่เราอะแต่ตอนนี้พ่อแม่เป็นคนคนเดียวกันแล้ว เดือดร้อนลูกเดือดร้อนลูกแล้วพ่อแม่เขารวมหัวกันแล้วเออเธอต้อง ทำตัวเลขเศรษฐกิจเท่านี้เท่านี้นะเดือดร้อนลูกคนโตแล้ว ลูกคนโตคือใครคือรัฐมนตรีช่วยกับท่านปลัดอ้าวพ่อแม่สั่งมาแล้วว่า ต้องเติบโตเท่านี้เราถึงจะกู้เงินได้ไงครับมัน การกู้เงินเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของ ตัวเลขเศรษฐกิจว่าต้องโตเท่านี้เป็นแค่ประกอบการพิจารณาของคนที่จะให้เรากู้อะ แต่เพดานจริงๆมันก็คือ กฎหมายว่าให้กู้ได้เท่านี้เท่านี้เท่านี้อันนั้นเป็นกฎหมาย แต่ประกอบการพิจารณาหมายถึงว่าคนที่ให้เรากู้เนี่ยเอ้าประเทศคุณ จี ดี พี โตแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอคุณจะมีปัญญาใช้หนี้เราไหม อ่าก็ต้องปั๊มมา ปั๊มนี่หมายถึงว่าต้องเป็นเรื่องจริงนะแล้วก็เป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลที่ทั่วโลกเขาใช้กัน เศรษฐกิจจะโตได้ก็ต้องเมื่อ เขานับอะไรบ้างมีกี่สาขาอันไหนที่ทำให้เศรษฐกิจโต
สรุปไม่โตจะให้อะไรถ้าจะให้ภาคเอกชนเขาทำอะไร
อ่า เออ ก็จะเป็นเรื่องของการก่อสร้างการอะไรพวกนี้งบประมาณก็จะทุ่มไปทางทางด้านนั้น และกระทรวงการคลังมีโปรเจกต์อะไรก็ต้อง มานำเสนอที่ประชุมว่าคุณจะทำเศรษฐกิจให้โตเท่านี้เนี่ยคุณมีโครงการอะไร support ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้า รัฐบาลก็ต้องชี้แจงตัวเด็กของเราอะว่า
เอาเอาจังหวัดก่อนอย่าเพิ่งไปหาท่านนายกท่านเอาเอาจังหวัดเราจะให้ทำไง
เออ อ่าจังหวัดอ่าจังหวัด อ่า อ่าจังหวัดเหมือนกับยิงปืนใหญ่มาแล้วคือ ในเรื่องภาษีในเรื่องกระตุ้นการท่องเที่ยวเนี่ย ภาษีต่างๆที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยว support การท่องเที่ยวภาษีสุราภาษีอะไร และ หนักๆคือสรรพากร ภาษีนักท่องเที่ยว ถ้าไปชนบ่นกันว่าเข้าคิวคืนภาษีเนี่ยโอ้โหนานมากเลยกว่าจะได้คืน ก็สรรพากรก็เลยไป ทำว่าทำไงให้คืนได้เร็วอ่ะเข้าคิวกันร้อยคนพันคนแป๊บเดียวเสร็จอย่างเงี้ย
จะให้เขาทำอะไร บอกเขาจะให้เขาทำอะไร
อ่าก็ เวลา ท่านไปดู ว่า สรรพสามิตกรมสรรพสามิตเนี่ยเขาลดภาษีด้านไหนบ้างเกี่ยวกับ เกี่ยวกับท่านอย่างไรเนี่ยท่านก็ต้องต้องไปวางแผนดู และคืนภาษีสรรพากรบอกให้เตรียมอย่างนี้เตรียมอย่างนี้อย่างนี้ ท่านก็ทำให้ให้ให้ตรงกับเพจฟอร์มเขาอ่าเขาไม่ได้ดูเอกสารแล้วเขาไม่ได้ดูเปิดกระเป๋าดูแล้วว่านักท่องเที่ยวซื้ออะไรไปบ้าง <laughs> ซื้อตู้เย็นทีวีอะไรก็อันนี้ผมพูดให้ฟังนะหมายถึงว่างั้น ท่านก็ไปดูรายละเอียดว่ายังไงแล้วท่านก็แนะนำนักท่องเที่ยวของท่านเวลาไปซื้อของ ต้องเตรียมอะไรไว้บ้างเวลาคืนจะได้เร็วๆเร็วๆไงครับอ่าอันนี้ก็คือ รัฐบาลอนุมัติมาแล้วแต่รายละเอียดท่านต้องเข้าไปดู ถ้าไปดูให้ support กันนะครับแล้วก็ ให้ ให้ดูว่าเราอ่ะ เป็นศูนย์กลาง ของการใช้จ่ายท่องเที่ยว
สรุปตอนนี้มีอะไรที่เป็นนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจให้ภาคเอกชนเขาบ้างสรุปเลย
เช่น ครับก็ก็มีในเรื่องว่าเราจะเป็นฮับเรื่องการท่องเที่ยวในด้านการใช้จ่ายด้วย
เอานโยบายไม่เอาเอาเป็นรูปธรรมอะตกลงมีอะไรที่กระตุ้นเพื่อให้เขาทราบเนี่ยมีอะไรใหม่ๆบ้าง
การใช้จ่าย อ่า มันมันมีเรื่องเรื่องเรื่องภาษีเพียงอย่างเดียวอ่าอย่างเดียวนี่แหละ
ภาษีอ่าภาษีนะจะลดภาษีให้
อ่าลดภาษีให้นักท่องเที่ยวให้แต่รายละเอียดยัง
อ่า ภาษีลดภาษี
อ่ารายละเอียดยังไม่เคลียร์ส่วนการลดภาษีนั้นกฎหมายยัง ยังไม่ผ่านแต่ร่างมีแล้วร่างมีแล้วก็คือตามนั้นแหละ เราก็ทำเตรียมไว้เลย เพราะมันเป็นไปตามร่างอยู่แล้วเพราะท่านนายกเป็น เป็นคนสั่งเองอะไรเองเนี่ยเพราะนั้นเนี่ยมันได้อยู่แล้วและเรื่องนี้มันแค่มติครม.เอง ท่านนายกเป็นประธานเพราะนั้นเนี่ยมันผ่านฉลุยอยู่แล้วล่ะ เขามีรายละเอียดอะไรเราก็ไปศึกษาดูว่าอ๋อภาษีแบบนี้เขาลดให้ภาษีแบบนี้เขาลดให้
เอาช่องช่องช่องทางการตรวจสอบที่พี่ว่าช่องทางไหน
อ่า อ่าไปดูไปดูร่างกฎกระทรวงของสรรพสามิตสรรพากรศุลกากรสรรพากรเขา
ไม่ลงไว้ที่เว็บไซต์ของคลังจังหวัดหน่อยเหรอมีไหม
มี
มีไหม
มีมีด้วยมีด้วย
อ่ามีนะเอาไปแขวนไว้ให้หมดนะ
มี ครับใส่
นโยบายทั้งหมดอ่ะกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ลดภาษี
อ่า ท่านไปดูรายละเอียดดู
อะไรนะ
ว่าอันนี้โดนลดอ่าเป็นผลประโยชน์ของเราของเรานี่เป็นเมืองนักท่องเที่ยวไงครับเราเราได้รับผลมากกว่าจังหวัดอื่นแน่ๆอยู่แล้วไม่ใช่ไม่ใช่ค่าเฉลี่ยนะเราเป็น หลักใหญ่เลยได้รับผลประโยชน์
ได้เดี๋ยวยังไงฝากพี่ช่วยเอาไปแขวนไว้ในเว็บไซต์ของทางคลังจังหวัดหน่อย
ครับ
แล้วก็ขึ้นป้ายเลยบอกว่านโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจนะเนาะเอาหัวหัวหัวข้อเนี้ยแล้วก็ทุกอย่างเลยเอาใส่ไว้ในนี้นะ
ครับ ครับใช่ครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับ
เชิญครับพี่ครับ
ขออนุญาตนิดนึงค่ะพอดีฟังแล้วมันเป็นไอเดียว่าเป็นไปได้ไหมคะที่จะเอาข้อมูลเนี้ยมาแปะกับแพ็กเกจของท่องเที่ยวและกีฬาค่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของภาษีของนักท่องเที่ยวใช่ไหมคะเอาเอาวันเนี้ยมามาอยู่ในแพ็กเกจเลยอะค่ะ
ได้เลย
แล้วก็ไปแปะลิงก์ไว้เพื่อให้ทุกคนเข้าไปดูรายละเอียดว่าถ้าสนใจเรื่องนี้เรื่องนี้อย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นจุดที่จะดึงดูดให้คนมาว่าเพชรบุรีถ้าคุณเที่ยวตรงนี้คุณนี้คุณจะได้ใช้สิทธิ์อย่างนี้อะค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ ได้เลย อ๋อเยี่ยมขอบคุณมากอันนี้ข้อแนะนำดีมากฝากฝากเชื่อมข้อมูลในเว็บไซต์ของทั้งสองหน่วยด้วยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เอายังไงถ้าเป็นไปได้ก็ประชาสัมพันธ์ให้ภาคเอกชนทราบด้วยขอบคุณมากครับ อ่ะเชิญ